อัปเดตฝนฟ้าอีสานเรดาร์ล่าสุดช่วงบ่ายแลงประจำวันที่ 26 ตุลาคม 2568 ไปรับชมรับฟังกันเลยจ้า ตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนอยู่ที่บริเวณอำเภอราศีสไลย อุทุมพรพิสัย วังหิน ขุขันธ์ ศรีรัตนะ ไพรบึง พายุ เมืองศรีสะเกษ ยางชุมน้อย กันทรารมย์ น้ำเกลี้ยง เบญจรักษ์ โนนคูณ จังหวัดศรีสะเกษ สำโรง ทุ่งศรีอุดม น้ำขุ่น น้ำยืน นาจะหลวย บุณฑริก เดชอุดม พิบูลมังสาหาร โขงเจียม โพธิ์ไทร ศรีเมืองใหม่ ตระการพืชผล วารินชำราบ เมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานีจ้า อัปเดตในส่วนของเรดาร์ที่ 2 ให้ สำหรับเรดาร์ที่ 2 นี้ ตรวจพ้อกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลาง ปกคลุมพื้นที่อำเภอเกษตรวิสัย สุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอท่าตูม รัตนบุรี สนม จอมพระ ศีขรภูมิ ศรีณรงค์ จังหวัดสุรินทร์จ้า สำหรับบ่ายแลงมื้อนี้ภาคอีสานจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละ 10 ของพื้นที่เนาะพี่น้องเนาะ เน้นในส่วนของยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และก็อุบลราชธานี ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลมอยู่ที่ 10 ถึง 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คลิปนี้แอดมินลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ